สวัสดีครับมาชม คำภีร์เรียงเบอร์นะครับไปตรวจผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ฉบับพิเศษ แนวทางรัฐบาลไทย สิบเจ็ด มกราคมนะครับ อันนี้ ตาดีมีระดับเลขตาเซียนนะครับ ศูนย์ สาม ห้า เก้า เป็นสีน้ำเงินครับส่วนมากจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ด้าน ล่างสุดจะมีให้เป็นของเจ๊แต๋วนะครับ เจ๊แต๋วพารวย ดูดีก่อน เจ๊แต๋วพารวยให้เด่นมาสองนะครับ สี่เจ็ดนะครับแพ็กเกจ คืนความสุขความ รวยนะครับ แล้วก็มีเลขสิบสองชุดสุดแม่นนะครับ แล้วก็มีชุดสามตัวให้นะครับ ก็เยอะพอสมควรเด้อ น่าจะเห็นอยู่นะครับเพราะว่าไฟก็สว่างอยู่ มีสอง สาม สอง หก สอง แปด สอง เก้า สี่ สาม สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แล้วก็ชุดสามตัวนะครับแคปไปดูนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ไปดูด้านหลัง ด้านหลังให้อะไรมามีอะไรเอ่ย คำภีร์เศรษฐีนะครับ ตัวเด่นห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า อันนี้ก็เป็นกุมาร รุ่งเพชรนะครับ ให้มาเลขหัวนะครับ หนึ่ง แปด หก สี่ เจ็ด อันนี้เป็นฤาษีให้ลาภนะครับเด่นสามนะครับ ลอยสาม สามศูนย์ สามแปด สามเก้านะครับรวยหกนะครับ หกสอง หกห้า หกแปด แล้วก็มีเพชรชรูกันนะครับเพชรชรูกันนี่ให้เด่นศูนย์มานะครับศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์นะครับ โชคเงินนี่เด่นสี่นะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด มาดูด้านล่างอันนี้เป็นครูหวย สองพันสองร้อย ปีนะครับไม่ใช่ สองพัน ให้เด่นหนึ่งมาครับเด่นหนึ่ง นี่ เด่นหนึ่งมีหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับแล้วก็โครงสร้างสองตัวนะครับ มีหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปด สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ ชี้ขาดเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ถัดมาเป็นมหาโชคนะครับมหาโชค นะครับกัน พอดีมัน มหาโชคในเด่นเก้านะครับ จุดคู่เต็งก็เป็นสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้านะครับ ใต้ก็จะนั่นเป็นสองนะครับสอง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า แล้วมาดูสิทธิ์หลวงปู่บุญนะครับสิทธิ์หลวงปู่บุญนี่เด่นเจ็ดนะครับ สองกับเจ็ดนะครับ ชี้ขาดเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะครับ นี่น่าจะเป็น ใต้นะครับห้าเก้านะครับเด่นห้าชี้ขาดเลยครับห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหกนะครับ สิทธิ์หลวงปู่บุญ ด้านล่างก็จะเป็นอาจารย์ธนกรนะครับตัวเดียวหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งบนหนึ่ง เหนือนะครับใต้ก็เป็นสี่นะครับ เลขเด็ดห้าดาวมีสองเจ็ดเก้านะครับเด็ดห้าดาวสองเจ็ดเก้า เลขนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับ ท่านว่าแรงจัดนะครับศูนย์กับแปดนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดห้า แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับระวังพลิกมีสามกับหกนะครับสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ดนะครับ นี่ก็เป็น ใบตรวจของคัมภีร์นะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีเด้อ ขอให้โชคดีทุกคนครับผม